สวัสดีครับ นี่คือชั่งก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ถือว่าเป็นข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีอัปเดตล่าสุด เห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีลับลวงพราง เอฟ ซี สามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประกอบการต่อสู้ได้จริง วันนี้ใครมาดีไม่ดีมาขาดมาเกิน เรทราคาต่อรองล่าสุดเป็นยังไง เดี๋ยวหงแดงจะเล่าให้ฟัง เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วย แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดช่วยท่านได้ แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบได้ ออกตัวมวยรักมวยชอบได้ มาที่คู่หนึ่งนะ คู่หนึ่งเนี่ย เพชรนพเดชทวีศักดิ์เล็กสีพลังเจอกับยอดกันช้างนครศรี คู่นี้ตกลงกันไว้ที่พิกัดน้ำหนักร้อยหนึ่ง ยอดกันนะมา เก้าสิบเก้าจุดสอง ขณะที่เพชรนพเดชมา เก้าสิบแปด เรื่องของน้ำหนักอันนี้พูดถึงเรื่องของน้ำหนักนะ ยอดกันมา เก้าสิบเก้าจุดสอง กินชั่งได้ร้อยหนึ่ง ขณะที่เพชรนพเดชมา เก้าสิบแปด กินชั่งได้ร้อยหนึ่ง เบอร์มวยกระดูกมวยมองว่าเพชรนพเดชนะ ผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเยอะกว่า สรีระรูปร่างดีกว่านะ สูงกว่าเป็นคืบอะ สูงกว่าเป็นคืบ แต่สิ่งเดียวที่เพชรนพเดชเป็นรองในวันนี้คือเรื่องของเวท เรทเปิดนาทีนาทีนี้นะ เพชรนพเดชต่อ สามสอง วันนี้เพชรนพเดชได้เปรียบสรีระได้เปรียบรูปร่างได้เปรียบความ ได้เปรียบความยาวของอาวุธ แต่เป็นรองในเรื่องของเวท วันนี้เสียดสีเสียดสี หงแดงยังชอบไปที่เพชรนพเดช แม้ว่าจะเสียเปรียบในเรื่องของเวท แต่ได้เปรียบในเรื่องของความยาวในเรื่องของสรีระ วันนี้จะเบียดเฉือนชนะยอดการช้างนครศรีเลทเปิดเพชรนพเดชต่อ สามสอง มาที่คู่สอง คู่สองนักบินอะไหล่ยนต์เจอกับแก่นเหล็กสอโชคมีชัย มหาหินเนี่ยซ้อมอยู่ที่อุบลนะ มาร้อยสิบเจ็ด ขณะที่แก่นเหล็กซ้อมอยู่สอโชคมีชัย มาร้อยสิบเจ็ดจุดแปด มหาหินเนี่ยเคยชนะมาสองไฟนะ ไฟแรกชนะไฟสองเสมอ ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สามล้างตาที่ช่องเจ็ด มหาหินมวยไร้ตำรานะ มวยขวา เดินหน้าแล้วท้าดวล อยากออกอะไรก็ออก อยากชกยังไงก็ชก ขณะที่แก่นเหล็กมวยซ้าย เข่าในอาชีพ แข้งซ้ายหนักแรง แข้งขวาดี วันนี้หงแดงชอบไปที่แก่นเหล็กนะ มองว่าแก่นเหล็กเนี่ย นาทีนี้ดูว่านะหนึ่งได้เปรียบในเรื่องของเวทสรีระรูปร่าง ได้เปรียบเวทนะ เวทมาร้อยสิบเจ็ดจุดแปด วันนี้ลดน้ำหนักนานพอสมควร ลดแล้วเหลือร้อยสิบหกจุดหก วันนี้เบียดบทเบียดบท ดูว่าแก่นเหล็กดูดีกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะมหาหินนักบินอะไหล่ยนต์ เลทเปิดนะมหาหินต่อสิบเก้าวันนี้ให้รองไปที่แก่นเหล็ก มาที่คู่สาม คู่สามเนี่ยอภิเดชเฟียสปทุมหรือเพชรอำนาจศิษย์นายกโคท่าทราย วันนี้เจอกับแสงสอโชคมีชัย ร้อยยี่สิบเอ็ด อภิเดชเนี่ย มา ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นะ ขณะที่ แสงหรือประแสงเล็กมาตามพิกัด อภิเดชเนี่ย วันนี้นะยืนเทียบสัดส่วนได้เปรียบสรีระได้เปรียบรูปร่างสูงกว่า เจ็ดแปด เซน ฟอร์มล่าสุดนะฟอร์มล่าสุด ชนะจากชัยเล็กสจเล็กเมืองนนท์ขณะที่แสง แพ้เพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์ อภิเดชมวยขวานะแข้งขวาหนักแรง ในเหนียวแน่นขณะที่แสงสอโชคมีชัยเนี่ย ซ้าย แข้งซ้ายดี ในดูดีศอกคม วันนี้นะเบียดบทเบียดบท หงแดงชอบไปที่อภิเดช อภิเดชนะวันนี้นะ มาเกินร้อย มาเกินพิกัด ศูนย์จุดสี่ ลดน้ำหนักแป๊บเดียวก็ผ่าน เลทเปิดอภิเดชต่อ สิบเอ็ดแปด วันนี้หงแดงให้ต่อไปที่ อภิเดชเฟียสปทุมหรือเพชรอำนาจสิทธินายกโกท่าทราย มาถึงคู่เอก คู่เอกฤทธิ์นาคาอบจนครพนม เจอวุฒิกรสวนน้ำทานคีรี ร้อยสิบแปด ฤทธิ์นาคาเนี่ยมา ร้อยสิบเจ็ด นะ ต่ำกว่าพิกัดหนึ่งปอนด์ ขณะที่วุฒิกรสวนน้ำทานคีรีเนี่ยมา ร้อยสิบแปดจุดสี่ วุฒิกรนี่นะบินขึ้นมาเก็บตัวอยู่ เอฟ เอ Group เนี่ยสองอาทิตย์ เก็บตัวอยู่ที่ เอฟ เอ Group เนี่ยสองอาทิตย์ชุบตัวอยู่ เอฟ เอ Group ภายใต้การดูแลของโยธิน เอฟ เอ Group เพชรกันทัศน์ เอ็ม ยู เดน วันนี้วุฒิกรได้เปรียบสรีระรูปร่างนะ ได้เปรียบเวทได้เปรียบสรีระรูปร่าง เก๋าเกมนะฤทธิ์นาคา ขณะที่สรีระเวทรูปร่างวุฒิกร วันนี้นะหนึ่งสองสามถ้าวุฒิกรไม่หลับไม่หล่น ไม่พลาดโดนมงโดนหมัด วันนี้สี่ห้า มองว่ายืนระยะดีๆนะรูปร่างดูดี อาวุธยาวกว่า วันนี้หงแดงมองว่าวุฒิกรเนี่ยจะเบียดเฉือนชนะฤทธิ์นาคาอบจนครพนม เรทเปิดหน้าฤทธิ์นาคาต่อ สิบเอ็ดแปด วันนี้ให้รองไปที่วุฒิกร มาที่คู่ห้าคู่ห้าเนี่ย เปลี่ยนเลยนะ ยกยอดพนมทวนศิษย์นายกอนง เจอกับอาทิสันโรงเรียนกีฬาลำปาง ยอดพนมทวนนี่ยกไปชกที่ เจ เค เอ็น สิบแปด ราชดำเนินนะได้นินพรัญชัยวันนี้ เจอเพชรบ้านไร่ เทคโนหลวงปู่สวงมาชกเป็นคู่ห้า วันนี้ เพชรบ้านไพรนะไม่ใช่เพชรบ้านไร่เพชรบ้านไพรวันนี้ มองว่าดูดีกว่าฝีมือหลักเหลี่ยมดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะนินพรัญชัย ส่วนคู่หกนะ ทัพทิมสยามช้างนครศรีเจอกับ เหนือ เพชรเล็กโรงเรียนกีฬาลำปาง ร้อยปอนด์ ทัพทิมสยามนี่สิบสี่จากตรังนะขนาดเหนือ เพชรเล็กเนี่ยสิบเจ็ดจากตาก วันนี้ชอบไปที่ทัพทีมสยาม มองว่าทัพทีมสยามเนี่ยฝีมือดูดีกว่า ซ้อมอยู่ ช้างนครศรี การซ้อมการปล้ำกับคู่มวยเบอร์ดีๆทำให้ทัพทีมสยามวันนี้ เบียดเฉือนชนะเหนือทอเหนือเพชรเล็กโรงเรียนกีฬาลำปางเบียดเบียด มาดูมวยรักมวยชอบ ชอบที่หนึ่งนะชี้ชัดไปที่แก่นเหล็กสอโชคมีชัย วันนี้มองว่าแก่นเหล็กวันนี้ได้เปรียบในเรื่องของเวท วันนี้ เวทดูว่าใหญ่กว่า วันนี้เบียดบทเบียดบทจะล้างตาเบียดเฉือนชนะมหาหินนักบินอะไรยนต์ได้แบบเบียดชอบที่สองชอบไปที่ เพชรนพเดชทวีศักดิ์เล็กวันนี้สรีระรูปร่างสูงยาวเขาดี วันนี้เสียบแทงเสียบแทงอาวุธมวยยาวกว่า จะเบียดเฉือนชนะยอดการช้างนครศรีนี่คือชอบที่สองเลทเปิดนะเพชรนพเดชต่อสามสอง ส่วนชอบที่สามชี้ชัดไปที่อภิเดชเฟียสปทุม วันนี้ได้เปรียบสรีระได้เปรียบรูปร่าง มองว่าวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเฉือนแสงสอโชคมีชัย วันนี้มองว่าอภิเดชหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดูว่า ไอ คิว นี่พอๆกัน แต่หลักเหลี่ยม อาวุธมวยมองว่าอภิเดช จะเหลื่อมกว่านิดๆนี่คือชอบที่สามส่วนชอบสุดท้าย ชี้ชัดไปที่วุฒิกรวันนี้ให้รองวุฒิกรนะวันนี้วุฒิกรได้เปรียบเวทได้เปรียบรูปร่างได้เปรียบสรีระ จะเบียดเฉือนชนะฤทธินาคาอบจนครพนมเรทเปิดฤทธินาคาต่อสิบเอ็ด แปดให้รองไปที่วุฒิกร นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมิถุนาเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลวงพราง เอฟ ซี ชอบกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ชอบตามไม่ชอบสวนวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่ อาทิตย์ที่สิบแปด มิถุนายน เรามีคอมเมนต์เด็ดๆมาฝากเหมือนเดิมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ